ตอนนี้ผมอยู่ในแปลงสวนทุเรียนนะครับ ที่บ้านนาง่ามล้าวนะครับ อำเภอวานรจังหวัดสกลนครนะครับ แปลงนี้เป็นแปลงที่สาม ที่คราวที่แล้วที่ผมได้เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันก็คือสภาพของแปลงนี้เนี่ยมีความ ลักษณะอาการคือต้นเหลือง ปลายใบไหม้แล้วก็ ยอดแห้งนะครับ หลายต้นเลยที่ผมได้ลงคลิปไปให้ดู เมื่อประมาณวันที่หนึ่งสองสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
แถวที่สาม
ซึ่งแปลงนี้เนี่ยเป็นดินเหนียวลูกรังนะครับ
เสร็จแล้วเมื่อวานนี้
เป็นดินที่
ยาปกคลุมนิดๆยา
ขุดมาจากสระแล้วก็เอามากองเพื่อที่จะปลูกนะครับ ก็เกิดอาการว่าปลายใบไหม้นะครับ ยอดก็แห้งแล้วก็ไหม้หลายๆต้นเลย แล้วก็มีอาการต้นเหลืองด้วย ก็เลยได้มีการให้กับเจ้าของสวนเนี่ยมีการปรุงดินนะครับมีการเตรียมดินไว้ก่อน
เสีย ยา หนึ่ง
แล้วก็เอาขี้วัวขี้ควายมาผสมไว้ในหลุม
ต้น เก็บไว้เพราะว่ามันยังสวยอยู่
เพื่อที่จะให้ดินเนี่ยมันมีความร่วนซุยมากขึ้น แล้วก็มีแร่ธาตุก่อน
นี่ย้ายมาใหม่
ก่อนที่จะย้ายนะครับ เอาจากต้นที่อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยย้ายมาลงหลุม
แถวที่สาม
ใหม่นะครับ ก็ทำการเตรียมดินไว้ให้หนึ่งเดือนนะครับ ก่อนที่จะ ปลูก แล้วก็มีการให้ตัดระบบน้ำใหม่ทำระบบสปริงเกอร์ใหม่ เพราะระบบเดิมเป็นระบบ เอ่อ พี อี ซึ่งมันให้แค่ต้นละหนึ่งหัวนะครับ ก็เลยเปลี่ยนใหม่เป็นต้นละ สองถึงสาม หัวนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำเนี่ยมีความเพียงพอต่อการใช้งานของต้นทุเรียนที่นี่นะครับ ก็เลยมีการปรับโครงสร้างของตัวระบบน้ำใหม่ด้วย แล้วก็ตัวดินใหม่ ทีนี้ก็เริ่มหมักดินนะครับ หนึ่งเดือน วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะครับ ก็ได้เวลาที่เราก็เอาต้นพันธุ์นะครับ ลงหลุมได้แล้วนะครับ ก็ย้ายนะครับ กำลังย้ายจาก ต้นเดิม ที่สภาพอยู่ในหลุมเก่านะครับ ก็ย้ายเอามาลงหลุมใหม่ที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ ก็มีการทำการตัดรากขดนะครับ ตัดรากเก่าที่มันเน่านะครับ แล้วก็ลงไปในหลุมเดิมนะครับ ตัดแต่งใหม่ให้มันพร้อมที่จะทำงานต่อไปได้นะครับ ทีนี้ก็พอหลังจากลงเสร็จเราก็มีการฉีดพ่นจุลินทรีย์ลงไปนะครับ
ครับ วันนี้มาดูทุเรียนนะ
แล้วก็ให้สารปรับปรุงดินลงไปด้วย
พ่นปุ๋ย
แล้วก็ฉีดพ่นปุ๋ยทางใบของจิตบริสุทธิ์ลงไปด้วยนะครับ
ทางใบ ทุเรียนครบรอบเจ็ดวันแล้ว
แล้วก็ให้ทำการ
อาจารย์นัด
ฉีดพ่นแบบนี้ทุกๆเจ็ดวันนะครับ
ทางใบ
แล้วก็เอาดิน
ปลูกเสร็จ ได้เจ็ดวัน
ที่มีอยู่เนี่ย
ฉีดทุกเจ็ดวันครับ
เพิ่มขี้วัวขี้ควายลงไปด้วยนะครับทุกๆหนึ่งเดือนนะครับ
ทางใบ ทุเรียน
วันนี้เนี่ยครับ
ก็ดูดีอยู่
วันที่
กำลังปุ๋ย
เจ็ด
กำลังพ่น
ตุลาคมนะครับ
ยาเมื่อเช้านี้
ผมจะเข้ามาอัปเดตให้พวกเราได้ดูกันอีกทีหนึ่งว่า หลังจากที่มีการปรับปรุงไปแล้ว
สวน
มีการลงดินไปแล้วตั้งแต่วันที่ยี่สิบสาม
พ่นปุ๋ย
สิงหาคมนะครับ มาถึงวันนี้นะครับ
กำลังพ่น
สภาพต้นจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพวกเรานะครับ ไปดูด้านหลังของผมนี่นะครับ ว่าสภาพต้นหลังจากที่มีการแก้ไขไปแล้วหนึ่งเดือนกว่าๆนะครับ อาการจะเปลี่ยนแปลงไปยังไง ตามผมไปดูนะครับ อันนี้ผ่านไปประมาณหนึ่งเดือนนะครับ สภาพก็เริ่มจะดีขึ้น ต้นก็เริ่มเขียวขึ้นนะครับ ส่วนต้นเดิมที่มันแย่ๆอยู่นะครับ อันนี้มาดูต้นเดิมที่ ตอนนั้นแทบไม่เหลือใบนะครับ ก็เริ่มมีการแตกยอด นะครับ เริ่มมีการแตกยอดออกมาขึ้น อันนี้ต้นเดิม ไม่ได้ย้ายแต่มีการพรวนดิน แล้วก็มีการใส่ขี้ควายลงไป ยอดใหม่ก็กำลังจะเริ่มแทงมานะครับ ได้ปรับโครงสร้างดินไปได้ประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆนะครับ สภาพต้นก็ ดูดีขึ้นนะครับ หลังจากที่ตอนแรกผมได้ลงคลิปเอาไว้คือเหลือง แล้วก็ปลายใบไหม้นะครับ เป็นส่วนใหญ่ นะครับ แต่ตอนนี้ สภาพต้นดูแล้วค่อนข้างที่จะไปได้สวย นะครับ ยอดก็เริ่มมาแล้ว ยอดอื่นก็เริ่มแตก อันนี้ต้นเดิมนะครับ ต้นเก่า ก็มีการพรวนดินรอบข้าง รอบโคนใส่ขี้ควายลงไป นะครับ ก็เห็นเนี่ยนะ สภาพใบเริ่ม แตกขึ้นมานะครับ เยอะขึ้น คือก่อนนี้หัวสปริงไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือการปรับ เปลี่ยนหัวสปริงใหม่ แล้วก็ทำระบบน้ำใหม่ ก็โดยรวมก็ ยอดก็เริ่มมาแล้วครับ ได้เดือนกว่าเนี่ยครับ ยอดก็เริ่มมาแล้ว ยอดก็เริ่มแตกนะครับ แต่อันนี้คือต้นเดิมไม่ได้ย้ายออกนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยน แต่อันนี้คือเปลี่ยนใหม่ ปรุงดินใหม่ ให้ดูสองต้นเลย ต้นหนึ่งคือเตรียมดิน อีกต้นหนึ่งไม่ได้เตรียมดินนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน <coughs> อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ต้นหนึ่ง ต้นนี้คือมีการเตรียมดินใหม่ แล้วก็ปรุงเข้าไปใหม่ นะครับ ส่วนอีกต้นหนึ่งไม่ได้ปรุงนะครับ คืออันเดิม แต่ก็มีการพรวนดินอยู่ใกล้ๆ จะเห็นว่าต้นที่ปรุงดินแล้วก็ย้ายเข้ามาปลูกใหม่เนี่ย ยอดมันจะแตกเยอะขึ้นกว่าเดิมเยอะ เริ่มดีขึ้น นี่ครับ อันนี้ไม่ได้ย้าย ตัวที่เตรียมไว้รอย้ายนะครับ แต่ดูแล้วรวมๆก็ค่อนข้างที่จะไปได้สวยขึ้น หลังจากที่มีการปรับสภาพดินใหม่ ใส่ขี้ควายลงไปใหม่ นะครับ จากที่ วัน ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเข้ามา สภาพต้นจะออกใบเหลืองไหม้ทุกทุกต้นเลย แต่อันนี้ก็เริ่มดีขึ้นนะครับ เนี่ยครับ ยอดเริ่มมาเริ่มแทง นะเพราะว่ามีการพรวนดิน มีการใส่ขี้ควายลงไปใหม่ แล้วก็ใช้จุลินทรีย์บาซิลลัสซับทิลิส ลงไปฉีดพ่นนะครับ เพื่อปรับโครงสร้างดิน แล้วก็ให้สารปรับปรุงดินลงไปให้ปล่อยแร่ธาตุออกมานะก็จะได้ประมาณนี้ เพียงแค่เดือนกว่า ก็ถือว่า ไปได้เร็วขึ้นนะครับ ต้องขยันพรวนดินหน่อยนะครับ แปลงนี้ถ้า ไม่ขยันพรวนเนี่ยด้วยความที่เป็นดินเหนียวลูกรังนะครับ มันจะ จับตัวแน่นนะครับ มันก็จะกอดตัวกันแน่นดิน ทำให้รากแตกได้ยากนะครับรากเดินยาก นะครับ อันนี้ก็ถือว่ามาได้เยอะนะได้ยอดสองยอดสามแล้ว หลังจากที่วันนั้น ผมได้มีการ ให้ปรับปรุงดินแล้วก็มีการมาเตรียมดินใหม่นะครับ แล้วก็ลงปลูกใหม่ย้ายที่ปลูกใหม่ สภาพต้นก็เริ่มดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวรอดูหลังจากนี้ว่าอีกสามเดือนข้างหน้า สภาพแปลงนี้จะเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหนนะครับเพราะว่าจะใส่ขี้ควายเพิ่มอีก ภายใน กลางเดือนนี้ก็จะเพิ่มใส่ขี้ควายลงไปแล้วก็ เอาผักตบชวาเนี่ยมาใส่เพิ่มความชื้นให้กับดินให้มันมีอินทรีย์วัตถุมากขึ้นให้มันซุยมากขึ้นนะครับ รอดูหลังจากนี้นะครับ